คดีกับสมสวลีแล้วก็ปิดปากนักข่าวอิตาลีไป เสียเงินไปครั้งนี้นับร้อยล้านบาทนะครับที่อิตาลี ต่อมาอีอึงอ่างอีกเช่นเดียวกันครับในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เมื่อปี 53 โสมสวลีก็ไปพลาดอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศฝรั่งเศสที่สนามบินนี่นะครับ ทำให้โสมสวลีต้องถูกทางการฝรั่งเศสกักตัวไว้สอบสวนภายในสถานทูต ทางราชสำนักไทยจึงส่งนายกสิทธิ์พิรมเดินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเดินทางไปในตอนนั้นครับพวกเรายังจำได้ที่ผมพูดออกอากาศไปด้วยเนี่ยแล้วไอ้กสิทธิ์พิรมมันเดินทางไปเพื่ออะไรครับไปแก้ตัวกับทางการฝรั่งเศสว่า เป็นเพราะเด็กติดต้นขั้วกระเป๋าผิดใบ พร้อมทั้งไอ้กสิทธิ์พิรม สั่งให้ทีมงานของเนวินชิดชอบเนี่ยนะครับรวมทั้งการบินไทยเนี่ยทำการจัดการลบแก้ไขข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ที่เป็นต้นฉบับของสำเนาของผู้โดยสารทั้งหมด แล้วก็เด็กเกี่ยวที่เกี่ยวกับสัมภาระคือลบข้อมูลหมด อย่าให้โยงถึงครอบครัวของกษัตริย์ภูมิพลเป็นอันขาด แล้วมันก็โยนความผิดไปให้พนักงานดูแลลำเลียงกระเป๋าที่ขึ้นเครื่องนั่นเองโดยอ้างว่าต้นขั้วที่ติดกระเป๋าหลุด แล้วก็เลยหยิบมาแปะ ไม่ได้ตรวจให้ดีอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่มีใครเชื่อนะครับเพราะพวก เครื่องบินชั้นหนึ่งครับซึ่งจะต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะข่าวนี้ไม่มีคนเชื่อเนี่ย พวกวังเลยสั่งให้สนธิลิ้มของสกุลในขณะนั้นเนี่ยไปปล่อยข่าวพวกเราจำได้ไหมไปปล่อยข่าวว่ากระเป๋าที่ฝรั่งเศสที่ถูกจับเนี่ยเป็นกระเป๋าของทักษิณ เพราะทักษิณขาดเงิน ทักษิณจึงต้องค้ายาเสพติด <laughs> นี่แหละครับ แต่ยาเสพติดล็อตที่ถูกจับได้นี้นะครับก็เป็นล็อตใหญ่มากทางการฝรั่งเศสจึงให้ประกันตัว กลับเมืองไทยได้เพียง2คนเท่านั้นคือโสมสวลีและอีกคนหนึ่งนะครับแต่ ทีมงานที่ไปด้วยกับโสมสวลีในครั้งนั้นรวมทั้งหมด28คนครับ ยังถูกทางการฝรั่งเศสจับตัวไว้ จนถึงทุกวันนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่มีข่าวเพิ่มเติมว่าได้ถูกปล่อยตัวมาหรือยังแต่ข่าวล่าสุดที่ผมรู้ตัวมา28คนที่ไปกับโสมสวลีที่มียาเสพติดเป็นล็อตใหญ่นั่นน่ะ28คนยังถูกกักตัวไว้ยังถูกติดคุกอยู่ว่างั้นเถอะนะครับ แล้วในครั้งนี้อีกเช่นกันนะครับที่รัฐบาลของอภิสิทธิ์ในครั้งนั้นเนี่ย ก็ต้องสูญเสียเงินผมเชื่อว่าหลายร้อยล้านบาทแน่ให้กับทางการฝรั่งเศสอีกนะครับรวมทั้งข้อแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างด้วยนะฮะ ท่านทั้งหลายครับนี่เป็นเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่ลูกหลานกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยถูกจับได้และตกเป็นข่าว แต่คงมีอีกหลายครั้งนะครับที่มันสามารถเล็ดลอดไปได้ นะฮะ เพราะคนตระกูลนี้มันมีเอกสิทธิ์ครับมันใช้ข้ออ้างพระราชกรณียกิจในการเดินทางออกต่างประเทศ และอีกเรื่องหนึ่งครับ นะฮะมีผู้หญิงท่านหนึ่งนะฮะเป็นคนในระดับคุณหญิงครับ นะฮะคนในระดับคุณหญิงคนนี้เนี่ย เขาขอให้ปกปิดชื่อเขาไว้นะครับ เขาได้เล่าให้ฟังว่าก่อนการรัฐประหารปี 49 ไม่นานนะครับ ท่านผู้หญิงคนนี้ไปรับรู้ว่ามีนายทหารระดับนายพลคนหนึ่งซึ่งเป็นราชองครักษ์ของสิรินธร และเป็นผู้ที่ติดตามสิรินธรในการไปเยือนต่างประเทศทุกครั้งเนี่ยว่าเป็นผู้ที่ค้ายาเสพติด โดยก่อนที่สิรินธรจะเดินทางไปต่างประเทศทุกครั้งนายพลคนนี้แหละครับจะเป็นผู้ประสานงานกับทูตไทยในต่างประเทศโดยให้ทูตไทยเนี่ยประสานงานกับหน่วยงานต่างชาติในประเทศนั้นๆให้ทำหนังสือเชิญสิรินธรให้ไปเยือน และในขณะเดียวกันไอ้นายพลทหารคนนี้แหละครับก็ติดต่อลูกค้าที่ต้องการยาเสพติดในประเทศนั้นๆด้วย โดยคุณหญิงท่านนี้นะครับแกมีความเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจในขณะนั้นว่านายพลทหารคนนี้เป็นผู้ค้ายาเสพติดเองโดยไม่เกี่ยวกับวังโดยไม่เกี่ยวกับสิรินธร เขาเชื่อว่ามันแอบทำนะครับ คุณหญิงท่านนี้จึงได้ทำหนังสือเปิดโปงพฤติกรรมนายพลคนนี้ไปยังพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ทำไปกี่ฉบับกี่ฉบับก็ถูกตีกลับหมดครับ จนต่อมาก็ถูกทหารตามมาขู่คุณหญิงคนนี้ถึงบ้านนะครับแล้วบอกว่าอย่ามายุ่งเรื่องยาเสพติดโดยเด็ดขาด รวมทั้งยังกล่าวหาด้วยนะฮะทหารมากล่าวหาด้วยว่าท่านเนี่ยเป็นคนวิกลจริต แต่ถึงกระนั้นเนี่ยครับคุณหญิงท่านนี้ก็ยังไม่หยุดดำเนินการนะครับได้ทำทุกวิถีทางจนหนังสือร้องเรียน ไปถึงมือของนายกทักษิณในขณะนั้น เมื่อหนังสือฉบับนี้ไปถึงนายกทักษิณนายกทักษิณก็ตอบคุณหญิงท่านนี้ว่า เกินกำลังที่จะทำได้ นะฮะจากนั้นไม่นานเนี่ยครับไม่ถึงเดือนเองนะครับพอนายกทักษิณได้รับจดหมายฉบับนั้น รัฐบาลก็ ของทักษิณก็ถูกรัฐประหารนะครับ พอมาถึงรัฐบาลของนายกสมัครคุณหญิงท่านนี้นะฮะก็มีโอกาสได้บอกกล่าวกับนายกสมัครด้วยตนเองทางคำพูดเลยครับ พอบอกกล่าวทางคำพูดเนี่ยนายกสมัครก็เร่งให้ไปเอาเอกสารหลักฐานมาให้ แต่เมื่อนายกสมัครได้เห็นเอกสารแล้วเนี่ยท่านก็ถึงกับอึ้งไปเลยแล้วก็พูดอะไรไม่ออกแล้วก็ไม่พูดอะไรต่ออีก เมื่อมาถึงจุดนี้เนี่ยคุณหญิงท่านนั้นก็จึงรู้ว่าสิรินธรและวังต้องรู้เห็นเป็นใจเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดด้วยแน่ๆทั้งที่ก่อนหน้านั้นคุณหญิงท่านนี้เนี่ยเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจมาโดยตลอดว่าทางวังและสิรินธรไม่เกี่ยว จนทำให้คุณหญิงท่านนี้กลัวครับไม่กล้าเปิดเผยตัวในที่สาธารณะและออกงานการกุศลอีกเลย นี่คือผลของเส้นทางยาเสพติดของภูมิพลในเส้นทางที่สอง ทีนี้มาถึงเส้นทางที่สามครับคือเส้นทางมาลีวัวปาเวียงแหงแม่แตงแม่ริม ซึ่งผมก็มีแผนที่ให้ดูกันนะครับ ฝิ่นดิบเฮโรอีนและยาบ้าจากโกกั้งโดยส่วนหนึ่งมาจากโครงการหลวงดอยอ่างขางในเส้นทางนี้เนี่ย ทางวังเปิดโอกาสให้เป็นผลประโยชน์ของตำรวจภูธรภาค 5 รวมทั้งนักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์และเครือข่าย ยาเสพติดสายนี้เนี่ยสิริกิติ์ก่อนป่วยนะครับ เป็นผู้ดูแลจัดสรรแบ่งปันผลประโยชน์ด้วยตนเองนะฮะ ท่านทั้งหลายครับเราต้องเข้าใจกันนะครับว่าคนในราชสำนักเนี่ยทำ ไม่สามารถค้ายาเสพติดโดยลำพังนะครับต้องอาศัยเครือข่ายที่มีเอกสิทธิ์เช่นทหารตำรวจทั้งนี้ก็เพื่อสะดวกสบายในการขนย้าย <coughs> โดยเจ้าก็ได้แบ่งปันผลประโยชน์แก่ทหารและตำรวจเหล่านี้ด้วยเพื่อให้ผิดไปด้วยกันไงครับมันจะได้คือพอผิดไปด้วยกันมันจะได้ร่วมกันปกป้องไง ส่วนการช่วยเหลือเมื่อมีคนในขบวนการถูกจับเนี่ยทางวังก็จัดให้องคมนตรีที่เป็นอดีต ฎีกาเป็นผู้ดำเนินการ นะครับ ฟังให้ดีนะครับการช่วยเหลือเมื่อมีคนในขบวนการยาเสพติดถูกจับปุ๊บเนี่ย ทางวังได้จัดให้องคมนตรีที่เป็นอดีตประธานศาลฎีกาทั้ง4คน คือนายชันชัยลิขิตจิตถะ นายจำรัดเขมจารุ นายอัฏฐนิติดิษอำนาจนายสุประชัยผู้งามไอ้สี่ตัวเหล่านี้แหละครับเป็นคนสั่งการไปยังอธิบดีผู้พิพากษาในชั้นต่างๆเพื่อช่วยให้พ่อค้ายาเสพติดในพระบรมราชูปถัมภ์ได้พ้นผิด นี่คือสี่คนที่อยู่เบื้องหลังของศาลในการปล่อยตัวเหวยเสียกังปล่อยตัวใครต่อใครเยอะแยะไปหมดก็นี่ไอ้สี่ตัวนี้แหละครับเป็นคนสั่งการไปยังอธิบดีผู้พิพากษาในศาลนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่เมื่อถูกจับได้ก็ถูกปล่อยตัวหมดนะครับ นะฮะ และเส้นทางที่3สายนี้นะครับ ยาเสพติดในเส้นทางสายนี้เนี่ยตำรวจที่มีสายสัมพันธ์กับวังที่มีอำนาจและอิทธิพลในภูธรภาค 5เนี่ยลำเลียงสู่จังหวัดลำปางผ่านขบวนการของอดีตสจ.ออดหรือนายพนมทรัพย์อเนก โดยใช้รถตาโล่ของตำรวจและรถที่นายพนมเป็นเจ้าของกิจการขนส่งห้างหุ้นส่วนจำกัดลำปางรุ่งเรืองทรานสปอร์ตครับเป็นรถขนยาเสพติด นายพนมพักทรัพย์อเนกนี่ผมมีรูปให้ด้วยนะครับ จากนั้นนะฮะเส้นทางสายนี้ตำรวจก็จะประสานงานกับคนในขบวนการของพรรคประชาธิปัตย์ที่ค้ายาเสพติดอีกหลายคน ยาเสพติดที่ส่งมาจากภาคเหนือก็จะมาสิ้นสุดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยยาจะถูกมาขนมาพักและขยายให้เครือข่ายที่ร้านอาหารเพื่อนเดินทาง นะฮะ ที่ก็มีปั๊มน้ำมันด้วยนะครับที่ตรงข้ามสวนโมก ท่านทั้งหลายครับ นี่สาเหตุหนึ่งมั้งครับไอเทือกไปอยู่ที่สวนโมกเนี่ย นะครับ ส่วนข้อสังเกตนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงสจ.ออดซึ่งเส้นทางสายนี้เนี่ยพอนำตำรวจภาค 5มันประสานงานกับไอ้นายพนมทรัพย์อเนกนะฮะ ออดลำปางเนี่ย ข้อสังเกตนะครับ ในกรณีของสจอ่อนหรือนายพนมทรัพย์อเนกเนี่ยมันเคยร่วมค้ายาเสพติดกับนายเล่าตาแสนลี่นะฮะนายเล่าตาแสนลี่คนนี้เป็นคนสนิทเป็นลูกน้องของจางซีฟู จางซีฟูก็คือขุนสานั่นเองราชาเฮโรอีนระดับโลก รวมทั้งลูกชายของนายเล่าตาอีก2 คน ไอ้พนมไอ้เล่าตาและลูกของเล่าตาเนี่ย เคยถูกจับเป็นจำเลยแล้วในคดีค้ายาเสพติดนะครับ ตอนนั้นคดีในตอนนั้นว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ 1 544 ถึงปลายปี 2546 คนเหล่านี้ถูกจับได้แล้วนะครับแต่ทั้งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาได้ตัดสินยกฟ้องคนเหล่านี้ทั้งหมดทั้งที่มีหลักฐานพยานหลักฐานมัดแน่นแล้วครับ ทุกวันนี้ยังลอยนวลอยู่นะครับไอ้เล่าตาแสนลี่ก็ดีใจออกไปแล้วไอ้พนมทรัพย์อเนกตอนนี้ก็ร่ำรวยอยู่นะฮะอยู่ลำปาง นี่คือคนในพระบรมราชูปถัมภ์ทั้งสิ้น นะครับ แล้วอีกคดีหนึ่งครับเกิดขึ้น ก่อนคือญาติสนิทของนายสุเทพเทือกสุบรรณที่มีชื่อว่านายณรงค์เสมียนเพชร คนนี้เป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารเพื่อนเดินทางที่สุราษฎร์ธานีนั่นแหละที่เป็นที่ผมบอกว่าเป็นแหล่งพักเนี่ยเป็นแหล่งกระจายยาเสพติดในสุราษฎร์นี่แหละ แล้วนายณรงค์เสมียนเพชรนี่นะครับยังเป็นประธานวัฒนธรรมอำเภอไชยาและไวยาวัฒจักรวัดทานน้ำไหลหรือสวนโมกด้วยนะฮะ และยังเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันใกล้กับสวนโมกพลารามเป็นเจ้าของรีสอร์ทเป็นเจ้าของโรงแรมรวมทั้งเป็นเจ้าของสวนปาล์มในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไอ้ณรงค์เสมียนเพชรนี่แหละครับถูกตำรวจ ตามจับยาเสพติดได้ที่ร้านอาหารเพื่อนเดินทาง และในขณะที่ไอ้ เสมียนเพชรเนี่ยถูกจับได้นะครับอยู่ควบคุมตัวอยู่ที่โรงพักเนี่ย ก็มีสสของพรรคประชาธิปัตย์2 คนคือนายชำนิศักดิ์เศรษฐ์และนายเทพไทยเสนพงษ์เนี่ยมาติดต่อกับตำรวจในขณะนั้น จากนั้นนะครับตำรวจก็เปลี่ยนหลักฐานจากยาเสพติดให้เป็นผงมันสำปะหลังเสียนี่ คือเปลี่ยนของกลางเฉยเลยครับทั้งที่ของกลางที่ตำรวจจับได้ในร้านอาหารนั้นเป็นยาเสพติดชัดๆก็เลยทำให้นายณรงค์เสมียนเพชรญาติของนายสุเทพรอดตัวไป แต่คนในพื้นที่ทราบดีครับว่าร้านอาหารเพื่อนเดินทางและปั๊มน้ำมันที่นายสุเทพสุบรรณและญาติเป็นเจ้าของนั้นคือศูนย์กลางของการกระจายยาเสพติดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและใกล้เคียง ส่วนการค้าในปัจจุบันนะครับนายณรงค์เสมียนเพชรพอถูกจับได้ครั้งนั้นเป็นที่ชื่อกระฉ่อนแล้วเนี่ยมันก็เพลามือลงครับทุกวันนี้มันให้ลูกน้อง2 คนแต่ผมจำได้คนเดียวครับ ให้ดูแลยาเสพติดอยู่ลูกน้องมันเนี่ยชื่อว่าผู้ใหญ่หยัดนะฮะ ท่านผู้ฟังที่ยินเสียงนี้แล้วฟังให้ดีที่อยู่ในพื้นที่ไอ้ผู้ใหญ่หยัดนี่แหละครับคือเป็นคนที่สานต่อยาเสพติด นะฮะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับสลินทรเนี่ยหรืออีกหลายคนเนี่ยคนในราชสำนักเนี่ยเวลามันเดินทางไปสถานที่ใกล้เคียงของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะมันต้องแวะมาแดกอาหารที่ร้านอาหารเพื่อนเดินทางทุกครั้งนะครับ นี่คือเส้นทางยาเสพติดสายที่3ครับยังมีอีกครับ นะฮะ ยังมีคดีอีกที่ตำรวจจับได้นะฮะนายอิลิกวุบกังอุลิกวุบกังจำได้ไหมเพราะ ระดับโลกอีกรายเนี่ยถูกจับได้ที่พัทยาเมื่อวันที่2พฤศจิกายน 2549 แต่ก่อนที่ตำรวจพัทยาจะนำตัวนายอุลิกวุบกังไปฟ้องศาลนายอุลิกวุบกังหายตัวไปจากโรงพักอย่างไร้ร่องรอย หายตัวไปเฉยเลยครับ มีข่าวว่าตำรวจถูกลงโทษแต่ก็เป็นลงโทษแค่เป็นข่าวจริงๆแล้วไม่เคยถูกลงโทษเลยนะครับ แต่ข่าวที่แน่ๆคือตำรวจพวกนี้ได้รับเงินไปคนละหลายล้านบาทนะฮะ นี่ฮะอีลิกอุลิกวูบกังครับผมลงรูปให้ดูด้วย นะฮะ แล้วต่อมายาเสพติดกับความร่ำรวยของสสพรรคประชาธิปัตย์ ยาเสพติดอีกสายหนึ่งนะครับ นอกจากมาจากทางเหนือแล้วเนี่ยบางส่วนถูกผลิตในประเทศมาเลเซียนะครับส่งเข้าไทยที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนาราธิวาส โดยมีสสพรรคประชาธิปัตย์นายสุรเชษฐ์แวแซ นี่เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์และค้าขายอยู่แต่นายสุรเชษฐ์เนี่ยให้น้องชายที่เป็นหัวหน้ากองโจรนะครับน้องชายของนายสุรเชษฐ์ชื่อนายอาซิแวอาแซครับ คนพวกนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มกองกำลังติดอาวุธนะครับ น้องชายเขาเนี่ยเป็นกลุ่มที่คุ้มครองลำเลียงทั้งยาเสพติดอาวุธสงครามน้ำมันเถื่อน นะฮะ จากมาเลเซียสายนี้เนี่ยเขาก็ประสานงานการขนส่งกับนี่ฮะน้องชายของสุรเชษฐ์เนี่ย ร่วมมือกับรถห้องเย็นของแพปาสมบัติในจังหวัดปัตตานีครับ โดยยาเสพติดจากมาเล ขายกันในบริเวณ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะและจังหวัดสงขลา มักจะไม่ข้ามเขตมายังนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานีนะครับแต่นานๆมันก็ข้ามเขตมาเหมือนกันนะครับแต่มักจะไม่ข้ามเขตมามันจะขายกันอยู่ในบริเวณนั้น ส่วนพ่อค้ายาเสพติดที่นอกจากในสสพรรคประชาธิปัตย์แล้วเนี่ยยังมีอีกคนหนึ่งครับเป็นคนของประชาธิปัตย์เหมือนกันมันมีชื่อว่านายเสง นายเสงคนนี้เนี่ยนะครับมีตำแหน่งเป็นสจ.นาราธิวาสในปี 2553 นี่คือพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่อีกคนหนึ่งใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับนอกจากใน และอาซีแวแซแล้ว นะฮะสสส่วนใหญ่พรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้เนี่ยล้วนร่ำรวยมาจากยาเสพติดนะครับ แต่ในบทความผมลืมลงรูปไปคนหนึ่งลืมลงชื่อไปคนหนึ่งครับคือนายบัญญัติบรรทัดฐาน แต่ไม่เป็นไรวันหลังค่อยใส่ก็ได้ว่าในบทความเนี่ยลืมจริงๆครับ คือสสส่วนใหญ่ของประชาธิปัตย์เนี่ย ล้วนร่ำรวยมาจากยาเสพติดทั้งนั้น นะฮะ